ครับกลับสวัสดีครับพี่น้องนักสะสมทุกท่านครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับจากทางช่องธนะพัฒน์ ชาแนลนะครับ วันนี้นะฮะก็จะมาแนะนำนะฮะสาระความรู้ให้พี่น้องนักสะสมนะครับ เกี่ยวกับนะฮะ เหรียญห้าสิบสตางค์รวงข้าวนะครับแล้วมาประกาศรับซื้อด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับเกี่ยวกับรายการที่เรายังเปิดรับซื้ออยู่นะครับมาอัปเดตรายการก่อนนะครับ นะ เกี่ยวกับรายการที่เรายังเปิดรับซื้ออยู่นะฮะ นะครับ เดี๋ยวมาดูกันคือรายการอะไรบ้างนะฮะที่เรายังเปิดรับซื้ออยู่ก่อนอื่นก็ขอฝากพี่น้องนักสะสมทุกท่านนะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับ โอกาสนะครับ เผื่อมีเหรียญที่ท่านต้องการจำหน่ายนะฮะ นะ จะได้ส่งรูปมาประเมินราคากันนะครับ นะครับ มาดูกันเลยนะครับรายการแรกนะครับ การแรกคือ อี พี หนึ่งร้อยสิบนะครับ คือเหรียญห้าบาทนะเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้านะครับปีพศสองพัน อ่าทุกปีทุกพศนะครับทุกปีทุกพศนะครับ นะด้านหลังเป็นว่าเป็นยมบพิตรนะ ลักษณะเป็นแบบไหนนะครับ นะเข้าไปดูที่ อี พี หนึ่งร้อยสิบนะครับ เข้าไปดูที่ อี พี หนึ่งร้อยสิบนะครับ เดี๋ยวมาดูรายการต่อไปนะครับรายการต่อไปนะครับ รายการต่อไปคือ อี พี หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับที่เรายังเปิดรับซื้ออยู่นะครับ นะครับ นะครับมีลักษณะเช่นใดนะครับเข้าไปเปิดดูนะครับที่ อี พี หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับเกี่ยวกับเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้านะครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับรูปแบบเป็นอย่างไรนะครับเข้าไปดูที่ อี พี หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับ นะครับ เข้ามาดูรายการต่อไปนะครับ นี่คือ อี พี หนึ่งร้อยสิบสองนะครับเกี่ยวกับเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้านะด้านหลังเป็นวัดเบญจมบพิตรนะครับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับแบบบางนะครับ นะแบบบาง นะครับ ลักษณะลักษณะเป็นแบบไหนนั้นนะฮะเราเข้าไปดูกันนะครับ ให้ราคาสูงถึง สองพัน บาทนะครับ นะ นะครับ ขอก็ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์นะครับที่เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรานะครับ ครับมาดู อี พี หนึ่งร้อยสิบสามนะครับ นี่คือเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้านะครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะฮะ ราคาสูงถึง สองพัน นะครับลักษณะเป็นแบบไหนนะฮะเข้าไปเปิดดูที่คลิป อี พี หนึ่งร้อยสิบสามได้นะครับ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับทางบุรีรัมย์นะฮะทางสตู ครับและพี่น้อง เอฟ ซี ทางกระบี่นะครับทางนครศรีธรรมราชนะครับคุณพี่อุทิศนะครับ นะฮะคุณพี่สุคนนะครับ นะครับคุณน้องวิไลลักษณ์คุณน้องกุ้งนะฮะ นะครับ เอฟ ซี จังหวัดตราดนะฮะระยองนะฮะ นะครับเชียงใหม่นะครับ จันทบุรีนะครับ ครับมาดู อี พี หนึ่งร้อยสิบสี่นะครับ นะครับนี่คือรับเหรียญสองบาทรัชกาลที่เก้านะครับนะครับเหรียญสองบาทรัชกาลที่เก้าสีเงินนะครับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับ เรารับซื้อราคาสูงถึง สองพัน บาทนะครับลักษณะลักษณะเป็นแบบไหนนะฮะเข้าไปดูกันนะครับ นะครับที่ อี พี หนึ่งร้อยสิบสี่นะครับ มาดูรายการต่อไปนะครับ คือ อี พี หนึ่งร้อยสิบห้านะครับ อี พี หนึ่งร้อยสิบห้านะครับคือเหรียญสองบาทสองสีเอ่อสีทองนะครับเหรียญสองบาทสีทองนะครับ นะ นะครับ ลักษณะเป็นแบบไหนนะฮะเข้าไปดูในคลิปนะครับเข้าไปดูในคลิปที่ อี พี หนึ่งร้อยสิบห้านะครับ ครับ ก็ขอขอบคุณนะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับนะ ที่กดไลค์กดแชร์นะครับกดเป็นกำลังใจนะครับ นะครับ ให้กับทางช่องของเราด้วยดีเสมอมานะครับ มาดูรายการต่อไปนะครับที่ อี พี หนึ่งร้อยสิบหกนะครับ นะ นี่คือเหรียญสิบบาทสองสีนะครับ นะเป็นเหรียญวาระกาญจนาภิเษกปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับ นะครับ ลักษณะรูปแบบเป็นอย่างไรที่เราประกาศรับซื้อนะครับเข้าไปเปิดดูได้นะครับที่ อี พี หนึ่งร้อยสิบหกนะครับ นะครับ นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านนะครับทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจนะครับ ครับมาดูรายการต่อไปที่เรายังเปิดรับซื้ออยู่นะครับ คือ อี พี หนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับ อี พี หนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับ คือเหรียญสิบบาทนะครับรัชกาลที่เก้านะครับนะ ทุกปีทุกพศนะครับ ครับที่มีลักษณะนะครับที่มีลักษณะ นะฮะตามคลิปตามภาพตามภาพนะครับ ตามคลิปตามภาพนะครับมีลักษณะแบบไหนนะครับ เข้าไปเปิดดูกันนะครับที่ อี พี หนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับถ้าเกิดท่านมีจะได้ส่งรูปมาประเมินราคากันนะครับ มาดูรายการต่อไปนะครับคือ อี พี หนึ่งร้อยสิบแปดนะครับหนึ่งร้อยสิบแปดนะครับ คือเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้านะครับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ นะเพียงปีพศเดียวนะครับ ลักษณะเป็นแบบไหนนะฮะ เข้าไปเปิดดูนะครับที่คลิป อี พี หนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับ นะครับ ขอขอบคุณนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นทางกระบี่นะครับ นะฮะสตูลนะฮะนครศรีธรรมราชนะครับ นะครับและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายการที่เราประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ รายการที่เราประกาศรับซื้อวันนี้นะครับคือเหรียญ เหรียญห้าสิบสตางค์รวงข้าวนะครับเหรียญห้าสิบสตางค์รวงข้าวนะครับ นะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับเหรียญของเหรียญห้าสิบสตางค์รวงข้าวแบบปกติธรรมดานะครับ นะครับด้านหน้านะครับ เป็นพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ นะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังก็เป็นตาสัญลักษณ์นะครับ รวงข้าวนะครับบอกชนิดราคาห้าสิบสตางค์นะครับนี่คือแบบปกติธรรมดานะครับ นะครับที่ยกมาเป็นตัวอย่างให้กับพี่น้องนักสะสมนะครับมือใหม่ได้ทำความรู้จักกันนะครับว่าเหรียญห้าสิบสตางค์รวงข้าวลักษณะเป็นแบบไหนนะครับ นะครับ แบบนี้นะครับตัวอย่างแบบนี้นะครับคือเหรียญปกติทั่วไปนะครับเรายังไม่ได้รับซื้อนะครับยังไม่ได้รับซื้อนะครับ นะครับ ยังไม่ได้รับซื้อเพียงแต่ยกมาให้เป็นตัวอย่างให้กับพี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับ ได้เรียนรู้ได้ทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ นะ นะครับ นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอฝากพี่น้องนักสะสมนะฮะมือใหม่นะครับกรุณาดูคลิปกันให้จบนะครับดูคลิปกันให้จบนะครับ นะเพื่อจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะฮะ และทำความเข้าใจกันไปด้วยนะครับ นะครับ ทำความเข้าใจกันไปแบบช้าๆนะครับ นะครับ ว่าเหรียญห้าสิบสตางค์นะรวงข้าวชนิดรวงข้าวนะที่ประกาศรับซื้อนะครับ มีรูปแบบเป็นอย่างไรนะครับ นะครับมีรูปแบบเป็นอย่างไรนะ ก็ขอฝากพี่น้องนักสะสมนะครับ มือใหม่นะฮะกรุณานะครับกรุณาดูคลิปกันให้จบนะครับ ครับ ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับนะ เราก็มาดูกันเลยดีกว่านะครับแบบรูปแบบที่เราประกาศรับซื้อนะครับ นะครับ รูปแบบเป็นอย่างไรนะครับ นี่คือเหรียญห้าสิบสตางค์รวงข้าวนะครับนะครับ ด้านหน้านะครับคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ลักษณะนะครับลักษณะที่ปั๊มนะเห็นไหมฮะ คือปั๊มเคลื่อนนะครับปั๊มเคลื่อนนะครับ นะครับหนีจาก center เหรียญไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เห็นไหมครับขอบด้านข้างจะเหลือเนี่ยจะเหลือนะครับจะไม่เต็มเหรียญเห็นไหมครับ นี่คือลักษณะนะฮะที่เราประกาศรับซื้อนะครับ นะครับ สภาพสวยๆนะครับ เราให้ราคาตั้งแต่สามร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับขึ้นอยู่กับสภาพ ผิวเหรียญฮะ และความสวยงามนะครับหรือความสวยงามของเหรียญนะครับ นะและปั๊มเคลื่อนมากน้อยแค่ไหนนะครับ นะครับนี่คุณลักษณะที่เราจะประกาศรับซื้อนะครับ นะที่ประกาศรับซื้อราคาเป็นอย่างไรนะครับ ขึ้นอยู่กับผิวเหรียญขึ้นอยู่การปั๊มเคลื่อนแค่ไหนนะครับ นะ นี่ ครับนี่คือเหรียญห้าสิบสตางค์รวงข้าวนะครับ นะครับห้าสิบสตางค์รวงข้าวนะครับชนิดที่เราประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ นะครับ นะครับที่ประกาศรับซื้อวันนี้นะครับมีลักษณะทำความรู้ความเข้าใจกันไปเลยนะครับเหรียญลักษณะแบบนี้เรียกว่าปั๊มเคลื่อนนะครับนะครับที่นิยมเล่นหาในกลุ่มนักสะสมนะครับ นะครับและมีราคานะครับและมีราคานะครับ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญอะไรชนิดอะไรนะครับชิ้นราคาราคาแบบไหนลักษณะเป็นแบบนี้เรียกว่าปั๊มเคลื่อนนะครับ นะครับ นี่คือด้านหลังนะครับของเหรียญที่เราประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ คือเหรียญห้าสิบสตางค์รวงข้าวนะครับ เป็นด้านหลังนะครับ การปั๊มนะฮะปั๊มเคลื่อน เคลื่อนอย่างไรนะครับ นะฮะลักษณะนะครับ ลักษณะปั๊มเคลื่อนจากตัวเหรียญนะครับหนี center จากตัวเหรียญออกมานะครับ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับราคาจะถูกจะแพงนั้นขึ้นอยู่ที่ว่าปั๊มเคลื่อนมามากน้อยเพียงใดแค่นั้น นะครับขึ้นอยู่ที่ว่าปั๊มเคลื่อนมามากน้อยแค่ไหนนะครับ นะครับ นี่คือลักษณะปั๊มเคลื่อนที่เราประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ นะครับ วันนี้เราประกาศรับซื้อนะครับเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับรวงข้าวเท่านั้นนะครับที่มีลักษณะปั๊มเคลื่อนนะครับที่มีลักษณะปั๊มเคลื่อนนะครับ นะครับ หนีจาก center อย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ นะครับ นะครับให้ราคานะครับขั้นต่ำตั้งแต่สามร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ สามร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ ขึ้นอยู่นะฮะขึ้นอยู่ที่ว่าปั๊มเคลื่อนมากน้อยแค่ไหน สภาพผิวสวยงามแค่ไหนนะครับผ่านการใช้งานมามากน้อยแค่ไหนนะครับราคา ตรงนั้นขึ้นอยู่กับราคานะครับ นะครับ ก็ขอบขอขอขอบคุณนะครับพี่น้องนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ นะครับ ที่ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับและเป็นกำลังใจนะครับ นะครับ ให้กับทางช่องของเรานะครับ และคอมเมนต์มาสอบถามพูดคุยนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณพี่อุทิศนะครับ นะคุณพี่จักรพงศ์นะครับ นะคุณพี่ทุกคนนะคุณน้องวิไลลักษณ์นะครับ ขอขอบคุณไว้ณที่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับคงไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอให้พี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับจงประสบโชคดีนะครับมีความสุขนะครับไม่เจ็บไม่จนนะครับพบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตและครอบครัวนะครับ นะครับไม่เจ็บไม่จนนะ สวัสดีครับ